สวัสดีครับอยู่ผม nine Pachara ครับ ครับวันนี้อยู่เกม lineranger ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ ไวท์ซูชิชื่อดัง วันนี้เราก็จะมาป้ายยากันหน่อยนะครับ ว่าตัวนี้ครับเป็นตัวมืดสาย damage skill นะครับ มี damage ทั้งสอง skill เลย ทะลุอมตะแค่ skill สองนะครับ ตัวนี้ครับหาได้จากกาชานี่ครับ กาชาธาตุมืดในตู้ครับนี่ก็คือตัวนี้ ก็ใครอยากสุ่มก็สุ่มได้เลยครับ เพราะว่าผมได้แล้ว ตัวนี้ครับผมได้มาตอนปีที่แล้วครับ ตอนที่รอบแสงมืดเก่ากลับมาก็คือเหมือนรอบนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูว่า ตัวนี้ครับมันจะเป็นยังไง ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมครับผมเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเจ้าไว้ครับเป็นสายไหวพริบครับ พลังโจมตี พลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าครับวิววิวร้อยหกสิบเก้าดาว พลังชีวิตอยู่ที่สองล้านสองนะครับ ไม่ค่อยถึกสักเท่าไหร่ แต่ตำแหน่งยืนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าก็ถือว่ายืนไกลครับ แต่ความเร็วเคลื่อนที่ช้ามากเลยห้าสิบห้าแต่ถ้าร่างเก้าดาวใช้อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบผมลดแรกเหลือหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวเหลือที่แปดวิลดลงมาอีก สองจุดเก้า ก็เหลือประมาณอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วิครับ เกียร์ผมก็จะใส่ประมาณนี้ครับ เป็นเกียร์ฟรีนะครับเนี่ย ก็คือไม้กระทางเกียรติยศ รองเท้าวิ่งเร็วเพื่อลดแรกครับ ข้างหลังจะใส่เป็นกระเป๋าหรือว่าใส่เป็นเหล้าลงเตรียมเหมือนผมก็ได้นะครับ เราก็จะมาลองดูครับว่า skill ของมันจะแรงไหม ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเป็น damage สอง skill นะครับ skill แรกก็เป็น damage skill สองก็ยังเป็น damage เอาไว้ทำลายล้างพวกฝั่งของตัวแสงได้อย่างดีครับ แต่ผมลืมบอกแนะนำนิดนึงนี่ครับ ความสามารถเก้าดาวผมว่าดีที่สุดคือร่างโคลนครับ แล้วผมก็สุ่มได้ร่างโคลนมาไอ้ตัวนี้เพิ่มแร่ นี่จะเป็นเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยนะครับ ถือว่าก็ใช้ได้นิดหน่อยแต่ร่างโคลนดีสุดครับ เรามาลองดูว่ามันจะเก่งไหม เพราะตอนนี้ก็ผมสุ่มได้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ปิด auto ก่อน ใช้ได้จริงๆอยู่ที่สามร้อยห้าสิบหกนะครับ ไม่มี skill buff นะครับ มีแต่ skill damage นี่ครับ เอามาใส่ skill โอ้โห ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็เปราะบางหน่อย นี่ครับ ติดร่างโคลนด้วย damage เซซูชิ ผมเป็น last attack ด้วยนะครับตัวนี้ ตายก็สุ่มติด skill หนึ่ง skill ครับ damage ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับไอ้ตัวไว้ ดู damage ไหมครับ ตีธรรมดาก็แรงอยู่ แต่ผมไม่ค่อย skill ไม่ค่อยออกครับผมไม่ได้ใช้ค่อยใส่เอ่อใช้เกียร์ใช้ skill นะครับ แต่ร่างโคลนดูดิครับ บทจะดีก็คือติดดีมากเลยครับไหนลองต่อไปดูอันนี้รอบนี้ไม่ติด damage ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ยืนไกลด้วยทำลายธาตุแสงได้ดีมาก นี่ครับติดนี่แล้วครับเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โคนโคนนี่โคนนิ่งนี่ติดอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมที เดี๋ยวเรามาลองดูว่า skill มันข้ามหลังไหมครับ ผมน่ะไม่ค่อยเน้นเรื่องการออก skill ครับผมเน้นปล่อยปล่อยมาไม่ให้มันไม่ตายก็ให้มัน light attack ไปเลยครับ มาลองดูว่า skill มันจะข้ามหลังลึกขนาดไหนนะครับ ออกมาก็ไม่ค่อยจ่าย skill นะ เกียร์ไม่ใช่มีเกียร์ skill ครับ skill นี้แรงใช้ได้ครับ ถึงตัวข้างหลังเลยนะครับ หืมแรงใช้ได้ครับ แต่ก็ความแม่นยำก็อีกส่วนหนึ่งครับ แต่ damage นี่คือแรงสุดๆเลยครับของเจ้าไว้ ถ้าใครมีเกียร์ดูแน่นอนก็ใส่เกียร์ดูแน่นอนให้มันเลยนะครับ แต่ผมมีใส่ให้เมกูมินไปแล้ว ดูครับ damage มัน แรงมาก ยิงแต่ละที บอลนี่หายไปเลย ความไม่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ นี่ร่างโคลนก็ติดอย่างดีเลยครับนี่ ไปมาหนึ่งตัวได้มาสองตัว ไล่แต่ครับใส่ไปก่อนเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือตัวของมันบางครับเพราะว่ามันเป็นตัวสายใบพริบด้วย ก็มี damage ถ้ามันมี buff เหมือนบาวล็อกนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ จะเป็นตัวที่แบบแก้ทางบาวล็อกได้อย่าง ดีเยี่ยม แล้วก็เป็นตัวทำลายพวกบาวอนุบิสบาวมายากลได้อย่างดีเลยครับ ครับนันโดนโดนนันโดนหน้าป้อมครับ แล้วผลักมาได้ร่างโคลนออกมารัวๆเลยครับเนี่ย skill ของเขาก็ แรงครับ นี่มี last attack ด้วย ยิงทีหาย หายทั้งฝูง แต่ไม่ค่อยออก skill เท่าไหร่ครับ ไอตัวไว้ของผม ครับดูดิว่าจะชนะได้ไหมเนี่ย ปล่อยมาเป็นฝูงแล้วโดนยิงแป๊บเดียวหายหมดเลย ดูครับ ความแม่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เราดู damage ครับ ลึกอยู่นะครับเนี่ย ข้ามสองได้เลยนะครับ damage มัน จะไม่เข้าไปครับ skill มันเนี่ย ดูดิครับ ดูหน้าป้อมยิง ยิงหายยิงหายครับเนี่ย ดูดิ โอ้โห อย่างแรงครับ ดูดิครับ นี่คือเจ้าไวของเรานะครับ ตัวนี้หาสุ่มได้ในกาชาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีให้สุ่มอยู่ พยากดประกบเป็น auto นะครับ สุ่มเลยครับ ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่ เอาไปสู้กับบาวล็อก เอาไปสู้กับตัวที่มีแสงครับ แต่ทีมผมนี่จะแพ้แค่ธาตุแสงครับ เพราะผมไม่มี ตัวแสงแบบว่ากำจัดอีกฝั่งเลย ถ้าแบบมีธาตุแสงธาตุมืด ผมทีมผมมีแค่ธาตุมืด <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกับ ใน พี พี ดูครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่ผมอยู่ลีก เพชรสองนะครับ เดี๋ยวอยากลองคัดทีมตีหาธาตุแสงหน่อย อันนี้ก็เป็นเจสสิก้าครับกับบาวแล้วครับ มีแสงสองตัวครับ มา คนไทยก็ขอลองตีหน่อย ขอจัดทีมสักครู่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจัดทีมก่อน ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ เกือบลืมเอาไปดู ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแจ็ค ฟิชเชอร์นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นม็อบ โคโคริสล็อตนี่ผมก็ไม่ใช้ครับ ผมใช้แค่เจมเมอร์ ให้ไว้แล้วก็บาวยิมมาทูครับ ผมจะมารีวิวให้ดูทุกตัวเลยครับว่าทุกตัวตอนนี้ในตู้มันจะเป็นยังไงอยู่บ้าง ลองตีดูเลยครับ ตอนนี้ก็วันเสาร์ครับวันปิดลีกก็จะขึ้นลีก ผมไม่มั่นใจว่าผมจะดันถึงลีกเพชรหนึ่งได้หรือไหม เพชรสองก็เอาครับ เดี๋ยวดูเจ้าตัวไว้นะครับ ยืนอยู่หน้าป้อมนะครับ skill แล้วมาเราดูฝั่งของเขาครับดูครับ เขาก็มีธาตุแสงครับ ยิงเราหาย เราก็ยิงเขาหายเหมือนกัน damage ธาตุแสงจะเป็น damage สามเท่านะครับ ยิงหากัน เจสสิก้าเขายังไม่ตายเลย แต่ไอ ตัวชูชิเราไปไหนแล้วเนี่ย ดูครับเขายิงเขายิงบาว ยังมาโทษผมหายเลยครับเนี่ย summon ไม่เห็นจะขึ้นเลยฝั่งผม ฝั่งเขาก็โดนเจมเมอร์ผมสาบเหมือนกันนะครับเนี่ย ติดรูปปั้นอยู่นี่ครับ เจมเมอร์ผมก็ว่าเป็นตัวป่วนที่ดีเลยครับ แค่เวลร้อยหกสิบก็ยังป่วนได้ขนาดนี้ ไม่คิดว่าถ้าจะ max น่าจะเก่งดูดูครับดันมาละฝั่งผม ต้องใช้สเต็ป พี พี กดก่อนนะครับเนี่ย เจ้าไว้ไปไหนแล้วเจ้าไว้ ผมไม่เห็นเจ้าไว้เลยเนี่ย ชนะครับนี่ครับเจ้าไว้ยืนอยู่หลังแจ็คกับ ริมารุ แสงสองตัวครับเห็นบาวล็อกสองตัวกับเจสสิก้าก็ยังถือว่า ไหวอยู่นะครับ มาลองอีกสักตาดูตอนนี้มีแสงไหม ไกลทองโอ้โห บาวอนุบิส เอามาลองทีมนี้ดูครับมันมีเขามีแสงสามตัวมีมูลลดน้ำหนักมีไกลทองแล้วก็มีอนุบิส จับจ้องไปที่อนุบิสนะครับว่าอนุบิสจะ summon มาแล้วมันจะยังอยู่ได้ไหม หรือว่าจะไว้เราจะ damage แรงแค่ไหน มาโดน stun เลยครับจังหวะนี้ เขามีเอเลนกระโดดข้ามมาครับ โอ้ summon ของอนุบิสครับเมื่อกี้ summon ขึ้นมาหายเลยครับก่อนกดโล่นะ นี่ครับเห็นไหม summon มาแล้วหายหายเลยครับเนี่ย โอ้ขออภัยครับ มาดูกันใหม่มาดูกันต่อครับ เห็นไหมครับ summon ของอนุบิสไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย โอ้โหตัวไว้เป็นตัวที่ ถือว่าจะโกงมันก็โกงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวทำลายตัวธาตุแสงได้ดีมากเลยครับ ดูครับนี่ พอกลับเล่นแล้วอนุบิส summon ยังไงก็ไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย summon มาแล้วก็หายหายอย่างเดียวเลยดูครับดู summon นี้นะหายไปแล้วครับนี่โอ้โห ผมซูมดูใกล้ๆเลยนี่ครับเจมี่ก็สาบอือหือสาบอย่างแม่นเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห จบง่ายดายมากเลยครับ อืม summon ขึ้นมาโดน ตัวไว้ผมยิงหมดเลยครับ ครับก็สำหรับการรีวิวตัวเจ้าไว้ครั้งนี้ครับ ก็ผมคิดว่าก็เป็นตัวที่ดีครับ ก็ควรไปนำสุ่มมาเข้าทีมแล้วก็ควรปั้น max แนะนำให้เป็นร่างเก้าดาวนะครับ ร่าง hyper ก็ ไม่ค่อยดีเท่าร่างเก้าดาวครับ ครับผมก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ